ได้รู้กันแน่ว่าของใครอร่อยกว่ากัน
เดี๋ยวก็รู้
มาลองเลยดีกว่าว่าของใครอร่อยกว่ากันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
จะรออะไรอ่ะครับ จัดเลยดิ
พี่ว่าดบรรดาเยลลี่อ่ะเยลลี่เบคอนอ่ะอร่อยที่สุดแล้วพี่อ่ะเคยกินแล้วแล้วมันโคตรอร่อยเลยพี่เลยโคตรชอบแล้วพวกเราอ่ะเคยกินหรือเปล่า
ไม่จริงหนูว่าเยลลี่ลูกตาอร่อยที่สุดทุกคนก็เคยกินแล้วนี่ เอาไม้มานี่ กินมั่งดิกินอยู่คนเดียวเลย
แต่เขาว่าเยลลี่ไข่ดาวอ่ะอร่อยที่สุดทั้งอร่อยทั้งเจ๋งทำได้ด้วย น้องว่าไง
น้องเห็นด้วยกับวิเข็งเพราะว่าเยลลี่ไข่ดาวอ่ะมันมีเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเหมือนทอดจริงเลยอ่ะ
นั่นแหละเนาะคิดเหมือนกันใช่ไหมเราต้องอยู่ทีมเดียวกันมาทั้งทีม เอาไม้มาดิ มาน้องเราทีมเดียวกัน
แต่พี่ว่ายังไงเยลลี่เบคอนของพี่อ่ะก็ต้องอร่อยที่สุดยังไงอ่ะก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่ง
ไม่มีทางเยลลี่ลูกตาต้องอร่อยที่สุดก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าเยลลี่ลูกตาเขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองยังไงมันก็ต้องเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ ยังไงอะเยลลี่ไข่ดาวอะก็ต้องอร่อยที่สุดทุกคนก็เห็นมันสามารถเล่นได้เหมือนจริงจะตายยังไงอะมันต้องเป็น number one
เดี๋ยว เราจะมาจริงจังกันทำไมเนี่ยก็แค่ไปซื้อมาแล้วก็จบแล้ว
เออใช่ที่น้องพูดก็ถูกงั้นเราไปซื้อมาลองกันดีกว่าว่าใครอ่ะเป็น number one
ก็มาดีครับเดี๋ยวก็รู้เยลลี่ลูกตาเป็นเบอร์หนึ่ง
งั้นก็แยกย้ายไปกันเลย
อืมได้เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ไปน้อง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครอะอร่อยสุด
ยังไงเยลลี่ลูกตาก็อร่อยที่สุด
ไม่ยังไงเยลลี่ไข่ดาวอ่ะก็อร่อยที่สุด
ใช่
ได้รู้กันแน่ว่าของใครอร่อยกว่ากัน
เดี๋ยวก็รู้
มาลองเลยดีกว่าว่าของใครอร่อยกว่ากันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
จะรออะไรอ่ะครับ จัดเลยดิ
ดูสีดิ น่ะแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ อร่อยอ่ะ อ่ะลอง
ก็ใช้ได้อะแกลองชิมดูดิ
ไหน ก็อร่อยอ่ะอ่ะน้องลองดิ
อร่อยอ่ะเจ๊
เฮ้ยน้องเก็บอาการหน่อยคลิปลูกนิดนึง
ก็มันอร่อยอ่ะเจ๊
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ก็บอกแล้วว่าของมันอร่อย
มาดูของหนูบ้าง อ่ะเจ๊เอาไปชิมเลยหนูว่ากินจะรู้รสชาติแล้วอ่ะ
ก็อร่อย อ่ะน้องชิม
เฮ้ยเจ๊อร่อยอ่ะ
เฮ้ยน้องก็บอกแล้วไงว่าให้เก็บอาการหน่อย
ก็บอกแล้วว่าของมันอร่อย
ไหนไหนพี่ชิมบ้าง ก็อร่อยอ่ะ
เอามานี่ที่เดี๋ยวหนูกินเองของอร่อยอ่ะ อร่อย
มาดูเยลลี่ไข่ดาวกันบ้าง มาลองชิม
โอ้ยน่ากินว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พูด
เห็นแล้วน้ำลายไหล ไม่พูดเลยนะ
น้องว่านะอันนี้น่ากินสุดละ
พูดถูกน้องมาลองชิมเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอผิงตามพี่บ้างดิ
อยากกินนะดิ อ่ะ
เออก็อร่อยอ่ะ ล่าชิมดิ
เห็นแล้วเปรี้ยวปากไหนลองชิมหน่อย หืม มันงั้นๆนะ
แหม ทำไมเก็บทรง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่หรอกดูออก
ปะไม่มีไร
ซื้อเยลลี่มาเล่นกันอีกแล้วเหรอ
ซื้อแล้วน้องไปก่อนนะ
แล้วของใครอร่อยที่สุดอ่ะ
นั่นดีของใครอ่ะ
ของใครอ่ะ เพื่อนๆคิดว่าของใครอร่อยที่สุดอ่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะแต่ตอนเนี้ยพวกเราขอเพนกัน
ไปแล้ว
น้อยคิดว่าจะหนีแม่พ้นเหรอ